บิลลี่คุยอะไรกันเนี่ย เองแผลเยอะสุดอะ บิลลี่คุยเลยเองแผลเยอะสุด เองคุย ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ไปคนแผลเยอะสุดคุยเลย
ไอเรื่องไงพี่ไอเรื่อง
เออไอเรื่องไอเรื่องคุยเลย
กูเองเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
เออหลงจัดเลยดิ
ไม่เอาดิ
เพราะกูอยู่ตั้งแต่วันแรกที่มีเรื่องแล้วก็จนจนจนจบ
อะไรครับพี่ข้างหน้าเลยพี่
ไปไปไหนพี่เบ เสร็จนี่ไปไหม
ปากดีเฮียบังไอสัตว์
แต่จังหวะ
อวดเก่งนะไอ้เฮีย
กำลังจะไปอีกฝั่งอยู่แล้วตำรวจ
นี่ไม่ได้ยินเสียงใครเลย
ไอ้เฮียแต่กูบ้องแม่งตายเฮียบัง
สวยแล้วแต่สวยแล้วห้านาที
พี่ผมถามผมถาม
เอ้านี่หูดับเหรอ
ไม่ได้ยินเสียงใครเลยเฮีย
โอ้ยเฮียกูไม่ได้ยินเสียงใครเลยส้นตีนแล้วกูยืนตั้งนาน กูไม่ได้ยินเสียงเฮียเลยกูว่าเงียบกันอย่างวะ
กูได้ยินกูได้ยิน กูได้ยินมึงด่ามึงด่าไอ้บังอ่ะ
เออ
บ้านลมบ้าน
แต่กูไม่ได้ยินใครพูดเลยเลย
ไอ้เหี้ยเจนอมของไอ้สัตว์ปั่นจัด
คอริต้า
โดนขโมยรถหน้าสภา โดนขโมยรถ
อุรุตก็หาย
เอ้ยจอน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 
ฮะ
กลับมาก่อน
เออกลับมาก่อนอ่ะ ว่าไป
ไปไหนอะ
ไปเถอะถ้ารถเต็มอ่ะ
กูเอง
ไอ้จอนน้องพี่ไปด้วย ลงมา รถกู รถกูเออเฮียกูก็ไม่มีรถด้วยฉลาดไหวด้วยไอ้สัตว์ไหวไหวด้วย ไหวด้วยไอ้สัตว์
มีการน้องเลือกกูไม่แทง
อ๋อเห็นแล้ว จะได้มาพี่เลิฟนี่
พี่แทงผมมาได้ไหมอ่ะคนหนึ่ง
พี่อย่าทำน้องดิ
พี่แทงผมเถอะ
จะเป็นวะไอ้เหี้ย ตั้งแต่เกิดมากูยังไม่เคยแทงเลย
ชักขวา
ว่าแล้วแม่งยืนเรียงรถแปลก
เมื่อกี้กูไม่เห็นพี่กู
เพื่อน
รับเหรียญด้วยนะอย่าลืมรับ
มาคนเดียวอ่ะกินน้ำไม่ชื่นใจ
ไปสิบนะเมื่อวาน
เฮ้ยผิดเหลี่ยม ว่าไม่น่าใช่ ต้องพูดว่าไงนะ
พี่เองพี่เองมาที่ไหนไหนคนไหนคนไหน
ภาษาเจนไอเจนไอเจนบอกมันเอาเอาเอา
ไหนไหนคนไหนวะไหนมาคนเดียวว่ามานี่พี่เอาให้มานี่
พี่อ่ะพี่อุรุตอ่ะพี่พี่เฉินอุรุตพี่อ่ะ
เฮ้ย ไอ้บอล มึงมาคนเดียวอ่ะแดกน้ำไม่ชื่นใจแต่ถ้ามากับผัวผู้ชายเมื่อไหร่แล้วก็โดนตีกูแน่ อ้า สวย
ไอ้แบน
เดี๋ยวกัน
เขาบอกอยาก
เฮ้ยไอ้โอ้โห อีหนูเอ้ย
มีคนเขาบอกอยากนั่งแข่ง
ทำอะไรเนี่ยวะ
เฮ้ยพี่เฉินไอ้เหี้ยไปแล้ว
ไม่ใช่มังกรของเรามังกรเราเคลียร์มังกรหมดแล้ว
เย้
ช่วย
เวรกรรมไปน้อง โอ้ย
นี่เขาว่าผมเหรอนี่เขาว่าผมเนี่ยเขาว่าผมเนี่ย
เขาว่ามึง
ไอวินวินไอวินดูกูนะ
เอาไป
เฮ้ยแวนแกชุบเหรอ แกชุบเหรอแวนฮัลโหลแอบดูอยู่นั้นเนี่ย
พี่เฉินพี่เฉินเห็นด้วย
พี่เฉินไอแวนมีใจให้แฟนเก่า
อะไร
แวนทำอะไรอ่ะนี่ทำอะไรอ่ะ
มีใจให้แฟนเก่า
รู้ทำไมอ่ะ
แฮมก็ได้ครับเมื่อกี้หนูว่าแฮมก็ได้
กูยิ้มเลยอ่ะยิ้มทำไมอ่ะ
ไม่ให้ birthday อะไรอ่ะ
เพิ่งตีมาเพิ่งตีเสร็จมาเนี่ยแต่ยิ้มได้ไงเนี่ย
เปล่าครับดีดีใจครับที่จบแล้ว
ไอ้แบนอยู่หน้าบ้าน
อะไรของมึงเนี่ยแวนอะ
อะไรพี่ผมไม่ได้ทำอะไร
เข้ามาเลยบอกเข้ามาเลย
เรื่อย
พี่เฉินจะบอกนะว่า
ปาร์ตี้ยันหว่างของเรามันเสียมากเลยมึงทำแบบเนี้ย
พี่ไม่ได้ยินเลยเหรอพี่เฉินที่
เออไม่ได้ยินที่อะไรเขาคุยกันเหรอ
พี่ได้ยินพี่เฉินพูดปะ
อะไรว่าไง
ที่พี่เฉินพูดว่า ผมติดใจกับคนพี่ติดใจกับคนที่ฝากกิวอ่ะ
โจโจ
พี่อยากถามว่าที่มันได้พี่เลียตีนอ่ะมันได้ให้พี่เลียตีนอยู่ปะ
โจพ่อมึงเรียกอ่ะ
อะไรนะอะไรบอกว่าอะไรนะ
มึงมีภารกิจมึงต้อง
นี่อะไรจะให้เลียตีนนะ
ไอไอวากิว
มันอยู่ไหน
ฝากกิวไม่ใช่เหรอ
ไม่ไอคิวไอคิวแก๊งเราไอคิวแก๊งเราหายไปแล้วมันไปไหนอ่ะ
เอ้า
นั่นไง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 ทำไมอ่ะ
แล้วมันไปลงมาตอนไหนวะ
กูบอกแล้วมันตก
เดี๋ยวพี่ลองฟังอีกรอบหนึ่งก็ได้เดี๋ยวพี่เฉินเขาน่าจะพูดอีก
เหรอมึงคุยกันเดือดเลยเหรอตอนจบเดือดเลยเหรอ
ก็คือไม่เลือดแต่ว่าพี่เอ็ดแกสดไงพี่แบบแกถามกลางสภาเลย
อ๋อว่า
ว่าไอ้ฟากิวที่จะให้พี่เลียตีนอ่ะยังจะให้กูเลียตีนอยู่เปล่า
เฮียแล้วพูดอะไรอ่ะ
คือ
ว่าไงว่าไง
มันมันไม่อยู่พี่มันไม่อยู่เนี่ยมันไม่อยู่มันไม่อยู่
นี่คือมึงรีรันในโดโดมเหรอ
ใช่
ไม่ได้ยินเลยเลยเพื่อน
โอ้ยเฮีย
แล้วได้ยินพี่หลงไหมแล้วพี่ได้ยินพี่หลงไหม
ไม่ได้ยินใครเลย
พี่หลงบอกว่าถ้าถ้าไอ้ทาวเวอร์อยู่ในแก๊งก็จะตีอีกเรื่อย
ๆอ้าว
สรุปไปเฉินไม่รู้เรื่องเลยเหรอเนี่ย
ไม่รู้เฮียอะไรเพื่อนจริงๆเรื่องจริงไม่ได้โกหกเลย
ไม่แต่กูเห็นมึงคุยกับใครอยู่ไม่ใช่หรอ
กูแกล้งด่าไอ้บังไม่กูแกล้งด่าไอ้บังเพราะกูเห็นไอ้บังมันเงียบ กูเลยงงว่าเงียบทำไม
กูก็ว่า
ซิวบ้างอันนี้ไอ้ควายสั่นสั่น
กูแกล้งด่าไอ้บังเพราะกูเห็นมันเงียบกันกูเลยแกล้งด่ามันเล่น
ตระกูลตระกูลไอ้เฮียเกชามึงจะพูดเฮียอะไรครับ
มันมันลง
อุ้ย
มันลง
มันบอกมันบอกให้กูฟังอยู่บอกมึงรถมึงหนวดรถหายที่ดัง
ครับอย่าครับอย่าแทงกันครับ
ไอ้เหี้ยลงมาร้องไอ้เหี้ยร้อง
ด่ากูนะหลงในสภากูสั่งให้เกียรติมันนะ
เออจริงว่ะเออใช่ถ้าเรื่องนี้กูไม่ติดเพื่อน
กูไม่ใช่แล้ว
ถูกแล้วถูกแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยต่อหน้าไม่ต่อหน้าทีอาร์ด้วยไอ้เหี้ย
จะมาด่ากูอย่างนี้
ไอ้โจ
ที่ถูกต้องนะ
ไอ้โจ มึงไม่เห็นหรอ
ไอ้กิวพ่อ
ร้องไอ้บินมันร้องไอ้เหี้ย
หรือวะ
เหี้ยเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเปลี่ยนเป็นคนรอบมันอยู่เนี่ยมันเสียไปยืนนิ่งๆสิ
หายอ่ะ
เก็บวุฒิด้วยทำรายฐานเก็บวุฒิด้วย
มึงมึงมึงรู้ป่ะกูกูจอดอุโมงค์ใช่ป่ะกูถ่ายเฮียตู้อยู่เอ้ยเฮียตู้อยู่ไหน
เฮียหมาเรากัดแกกูดีเผยตัด
กูเตือนไปแล้วเพื่อนกูกูช่วยมึงตลอด
ขอบใจว่ะเพื่อน
ไอ้วากิวเด็กบ้านมึงปะ
กูด่าไปแล้ว
อะไรนะวากิวเด็กไอ้หลงนี่
โอเค
แต่ถ้ามันได้ได้วิชากิ้งก่าของกูไปแล้ว
แล้วมึงหายไหมเอาแล้วมึงหายไหมเอาแล้วมึงหายไหม
มีหมายความว่ามันจะเปลี่ยนสีแล้วพี่
ขออย่างเลยนะเว้ย
อะไรวะ
กูกูรับได้แต่ว่าอย่าบอกชื่อรถที่ที่ที่ไปอุ้ม
เอาเชี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยเนี่ยอะไรของมึงวะเนี่ย
ขอร้อง
เมียวเมียวเมียวมึงดูกูกูถอดหลังเท้า
หลงหลงฟังเฉินนะสุดท้ายแล้วอ่ะมันต้องขับในทุกพื้นที่
ใช้รถอะไรอุ้มอ่ะพี่
อะไรนะ
รถเก้าร้อยเอ็ม
พี่ใช้รถอะไรอุ้มอ่ะ
รถอะไรอุ้มเหรออ่ะรับตามไงลายกิ้งก่าแคบอลูน
โจโจมานี่เสีย
ซึ่งเป็นแคบอลูนเวอร์ชันใหม่ที่พี่กับไอคิวผสมรวมรวมความสามารถรวมกันเป็นอันเดียว
มึงเห็นสติ๊กเกอร์
The best
โคตรรถถนนน่ะโคตรรถถนนน่ะแต่พี่เอาไปบนเขา
เลยนะเว้ยสติ๊กเกอร์อ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยแต่คิดดูว่ากูเอารถมึงไปอยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าโคตรปรมาจารย์ที่เรียกกันว่าสุดยอดของโคเคนนะ
ภาษาอังกฤษข้างรถมันแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรอะ
ยมทูต
ยมมาตูด
พักชั่วโมง
ทำไมชื่อน่ารักจังเลย
พักชั่วโมง
ตะ
อ๋อ ไปเลี้ยว
เฮ้ยไอ้กายมึงของตกเหรอวะ
ใช่พี่ผมเก็บของ
ค่าตัวฟรีได้หนึ่งครับพี่
พี่ตาพี่ตาเห็นเป็นเฟียไม่ได้แล้ววะพี่พี่ตาเห็นเป็นเฟีย
สรุป ได้ยินปะเนี่ย
อะไรเพื่อนขออีกที
ผมรีรัน
ไม่ได้ยินสักคำเลยกูไม่ได้ยินใครสักคำเลยแต่ไอไอโจ rerun ให้กูฟังหมดแล้วแต่กูไม่ได้ยินสักคำเลย
ผมก็ไม่ได้ยิน
อ๋อ
โจบอกแล้วว่ามึงบอกว่าที่อะไรถ้าไอทาวเวอร์ไม่ออกแกก็จะตีเรื่อยๆใช่ไหม
ยังอยู่
โจต้องทำเสียงให้มันแบบว่าออกจริงๆนะโจถ้าจะถ้าจะ
เออเออเออเข้าใจได้
แต่พี่เห็ดเท่แค่นั้นอะเราดูพี่ช็อตพี่เห็ดดีกว่า
พี่บัง
<laughs> ไอ้กายมึงว่าละมึงแล้วถ้ามันมาแล้วมันตอบว่ายังอยากอยู่เหมือนเดิมครับมึงว่าพี่จะทำไงวะ
ไม่เป็นไร งานนี้ เราเราเหลือมิติกไหมพี่ทำไม
ไม่ใช่ปังนะพี่
ติกูมี
เอ่อ กระเป๋าหนึ่งเก้า
กิวกิว
อันนั้นเลขหลอกเลขจริงคือหนึ่งเก้าหก
เพื่อ เลขเล่า
ไอ้แก่ดีตายอ่ะดิไอ้แก่ดีตาย
ได้หมดแหละ
ตะโกนดังๆนี่น้อง
เฮ้ยทำไมคิดละครได้แค่นี้
มึงกับกูหนึ่งหนึ่งร้อยเอ็ม
มึงตีร้อยล้านได้คิดละครห้าสิบอันอะนะ
ใครเปิดอ่ะประเด็นอ่ะ
เมื่อวานเมื่อวานไม่
เมื่อวานไม่ได้รับไงสิบสอง
ไม่แต่พี่วิทย์
ไม่ต้องมีเหรียญเก่าอีกไม่ใช่เหรอที่วันแรกไปเอามา
เออ
วันนี้ได้วันนี้ได้ห้าสิบสองกล่องพี่
เปิดยังอ่ะเปิดยัง
ได้ยี่สิบสามเหรียญพี่
ทั้งหมดทั้งหมดเท่าไหร่ตั้งแต่ตีมา
ก็เนี่ยมีแค่ห้าสิบเหรียญเนี่ย
สามเหรียญพี่